ปายเข้ามาแล้วทุกคน วันนี้เขามีคอนนะ วันนี้น้องมีคอนคู่นะทุกคน แล้วใดๆแล้วแสบมาก มาเหมือนร้อนเงินน่ะ เดี๋ยวนี้ ร้องเพลงช่วงนี้มันต้องผ่อนรถนะเนอะ ช่วงนี้ต้องผ่อนรถ <laughs> แสบ น้องก็เล่นเล่นแบบเอาเงินแล้วก็ให้พี่นักดนตรี เขาน่ารักมากทุกคนปายน่ารักมากบอกเลยปายแบบว่า วันนี้มาแบบยังไงไม่รู้ มาแบบ สไตล์เหมือนร้อนเงินน่ะ เพลงละ บาท2 บาทก็เอาอะไรประมาณนั้นน่ะ ทำเหมือนร้อนเงิน เอ็นดูวันนี้มาซาวคนเดียวเพราะว่าคุณโก้ไม่ได้มา เพราะว่าน้องถ่ายหนังอะทุกคน เห็นว่าเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งคงเหนื่อยแย่เลยคุณโก้ไม่ได้พักเลยวันนี้คุณโก้ไม่ได้พักเลย จบน่าจะจบจากเล่น ถ่ายหนังเสร็จก็น่าจะมาคอนก็อาจจะพักมาอาบน้ำอะไรนิดหน่อย เนาะ ก็นั่นแหละรอดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงคนโก้น่าจะไม่ค่อยดีด ส่วนตัวนะคนโก้น่าจะไม่ค่อยดีดปายจะดีดแทนถ้า เขาจะสไตล์เนี่ยแหละนุกปายคนนึงดีดคนนึงดูเหมือนคนนึงเหนื่อยอีกคนนึงจะดีดแทนเขาเหมือนแบบ เขารู้กันนะทุกคนเขาน่ารักวันนี้ปายน่ารักมากร้อนเงินจ้าช่วงนี้
โอเค เพลงที่คุณขอเราจัดให้นะครับ ลาก่อนครับ ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยัง จำได้เลยไป เมื่อกี้คุณขอเพลงอะไรนะครับ มา500เอาเพลงอะไรแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยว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 ล้อเล่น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  มา2 บาทเพลงอะไร บัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูกได้ทำได้ ลูกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูก กินเต็ม2 บาทแล้วอ่ะมา คำเฉยๆ20ติ๊บวง มีกล่องได้แล้วนะมีกล่องได้แล้วอันนี้คือติ๊บวง ไม่มีขอยืมตังค์แม่ด้วย เอ้ยไอ้ช้างไปไหนเนี่ย โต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  มีเพลงอะไรอีกนะ เอาอยาก เอาเพลงอะไรไหม ยินดีเอายินดีหน่อยไป วาสนาผู้ใดเนาะ เดี๋ยวขอ สาวยินดีที่ได้รู้จักก่อน หน้าเวทีที่ขอผลงานเพลงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ใช่ไหมเป็นคนขอใช่ไหมครับเมื่อกี้ เป็นคนขอ คำเฉยๆ รักแรก รักนะคะคนดีของฉันเท่าไหนก็รักเพียงเธอพอแล้ว ได้2 บาทข้างนี้ได้2 บาทพอแล้ว5 บาท มีเพลงอะไรอีกนะครับนอกจากความรักทำให้ตาบอด อะ Unpredictable คืออะไร รู้จักแต่ Unlovable ใช่ปะ เอาทีละเพลง ได้แบบคร่าวๆไหม Unlovable แป๊บหนึ่งนะ ฮะ อ่ะทุกคนลุกขึ้น แล้วก็หันไปทางนู้นครับ ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย มา อีโทหน่อยดิขึ้นคีย์ไม่ถูกดิ เอา หันไปแม่ one two one two three.